મારે કપડા મેચિંગ કપડા મેચિંગ કરવા છે મારા મીઠુડા હારે મન તો કપડા મેચિંગ કરવા છે આમ કપડા ની પછી મેચિંગ કરજે આવી જાય મીઠુડી કેવા થાકી ગયા કામ કરીને આજે તો મે કેવા એટલે તફર બબરા લુઈ ને નીચે પડ્યા તા ઈ કઈ ને બરાબર છે ตัวภาษตัวทั้งทั้งเซวัตรอะไรกูเดินเบะชาเบะชาตัวเดียวจะไปรู้จักอะไรกูมาตัวแรตัวหลังกูเบะโอยเบะชาเบะชาตัวหนึ่งตัวคนด่นเนี่ยอาสามน้ำหนัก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 อา เนื้อราเตรียมตัวเม็ดจิ้งจิ้งจงอย่าจูดีเนื้อวัวหน้าแมนส์เนื้อบดหูเลวานุ่งสิเฮ้สับหน้าจูอ่ะมันดีอะไรสักแบบนี้พอดีกัน